สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นลูกชิ้นทำเองนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้จะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอู๊ดอี๊ดนะคะ อยู่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวของเขาก็จะแยกระหว่างเนื้อกับหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อลวกนะคะอันนี้ก็คือเขามีเครื่องดื่มขายด้วยนะคะ แก้วละ10 บาท แล้วก็เมนูก๋วยเตี๋ยวของเขาก็จะมีหลากหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเขาให้เลือกเส้นก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เลือกลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเขาจะมีเป็นหมูเป็นเนื้อ แล้วก็เป็นเอ็นหมูเอ็นเนื้อ อันนี้เราสั่งน้ำมาทานนะคะ อันนี้เป็นน้ำโอเลี้ยงนะคะ แก้วละ10 บาท แล้วเมนูนี้ก็คือเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ก็แก้วละ10 บาทเหมือนกันนะคะ เมนูที่มาวันนี้นะคะ ส่วนมากวันนี้เราเน้นเป็นต้มยำนะคะ อันนี้เป็นเล็กต้มยำรวมเนื้อนะคะ อันนี้เป็นบะหมี่นะคะ ต้มยำรวมเนื้อเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กนะคะ ต้มยำรวมเนื้อเหมือนกันนะคะ ก็จะมีลูกชิ้นเนื้อเปื่อย เราสามารถปรุงพริกเผาเข้าไปนะคะ เป็นพริกผัดนะคะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มมากขึ้นเพื่อความจัดจ้าน อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อลวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ถัดมานี่ก็จะเป็นหมี่เหลืองแห้งนะคะ เป็นบะหมี่หมูนะคะ แล้วก็ใส่หมูตุ๋นด้วย อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ ก็ของเขามีหลากหลาย แต่ที่เน้นก็คือเป็นน้ำตกนะคะ ที่นั่งของเขาจะมีทั้งหมด 2 คูหานะคะ สามารถมาเลือกนั่งแล้วก็สั่งอาหารทานได้ เป็นลูกชิ้นทำเองนะคะ อยู่ที่อำเภอบึงสามพันนะคะ สามารถมากันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ